มีคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกเอาไว้โดยประชาชนนะคะแล้วนำมาเผยแพร่ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอเหตุการณ์ตำรวจทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาในขณะที่ถูกมัดมือไพล่หลังนั่งอยู่ท้ายกระบะค่ะก็มีคำบรรยายคลิปวิดีโอด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจนครบาลหลักสองค่ะ เหตุการณ์นี้โพสต์บนเพจ Facebook ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ 7 กรกฎาคม 2562 ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาในคลิปวิดีโอก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด 7 นายด้วยกัน โดยระหว่างที่ผู้ต้องหานั่งโดยสารอยู่บนท้ายรถกระบะในลักษณะที่ถูกมัดมือไพล่หลังมีตำรวจ2นายทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา จากภาพจะเห็นได้ว่าตำรวจนายหนึ่งใช้อุปกรณ์คล้ายกระบองประจำกายตำรวจฟาดผู้ต้องหาอย่างแรงรวม5ครั้งด้วยกันและยังมีตำรวจอีก1นายที่เข้ามาเตะผู้ต้องหาด้วย
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเขาก็พูดว่ากลัวแล้วกลัวแล้วไปซ้อมเขาทำไมวะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอมีตำรวจที่ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาทั้งหมด3นายค่ะและในระหว่างควบคุมตัวผู้ต้องหาเข้าอาคารสถานีตำรวจ ก็พบว่าเป็นสถานีตำรวจนครบาลหลักสองที่ตั้งอยู่ย่านถนนเพชรเกษมซอย 63 ค่ะ
จากคลิปวิดีโอข้างต้น เราสามารถนำมาวิเคราะห์กันได้ว่าเป็นการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ ซึ่งอยู่ภายใต้พรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่หรือไม่ สามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ 1. เป็นการละเมิดหรือไม่ ในมาตรา 420 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดจงใจประมาทเลินเล่อกระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิต ร่างกาย อนามัยเสรีภาพ ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ผู้นั้นกระทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน จากกรณีคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ จะเห็นได้ว่ามี เจ้าหน้าที่ที่ใช้อาวุธ คล้ายกระบองประจำกาย ได้ทำการฟาดไปที่ผู้ต้องหา และมีเจ้าหน้าที่ ได้กระทำการใช้เท้าเตะผู้ต้องหานะครับ เป็นการกระทำละเมิดต่อร่างกาย 2. เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่หรือไม่ ตามมาตรา 4 ในพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ได้ให้ความหมายไว้ว่าเจ้าหน้าที่คือข้าราชการพนักงานลูกจ้าง หรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งในฐานะกรรมการหรือฐานะอื่นใด หน่วยงานของรัฐ หมายความว่า กระทรวง ทบวง กรม หรือส่วนราชการอื่น ชื่อเรียกอย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรมราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น และรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ หรือพระราชกฤษฎีกา และให้ความหมายรวมถึงหน่วยงานของรัฐที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัตินี้ด้วย จากคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่า เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีเครื่องแบบการแต่งกายที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน และสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
3. คลิปวิดีโอดังกล่าวคือขณะนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปยังสถานีตำรวจ จึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนั้น 4. ถ้าผู้เสียหายต้องการที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย จะต้องฟ้องหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดอยู่ ได้แก่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานสามารถไล่เบี้ยได้จากเจ้าหน้าที่กระทำการละเมิดแบบจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ในมาตรา 8 พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ได้กล่าวไว้ว่า ในกรณีหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชอบใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย เพื่อการละเมิดของเจ้าหน้าที่ ให้หน่วยงานของรัฐมีสิทธิเรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังกล่าว แก่หน่วยงานของรัฐได้แก่ ถ้าเจ้าหน้าที่ได้กระทำการนั้นไปด้วยความจงใจ หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง